สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โม้ให้ฟังครับรายการโม้ให้ฟังของเรากลับมาแล้วครับประจำต้นเดือนมิถุนายนนะครับแหมต้นเดือนแบบนี้เงินเดือนออกกันด้วยนะฮะ อย่าลืมไปกด Subscribe นะครับในแพลตฟอร์มของซุปนั่นเองนะครับเพราะเพิ่งเปิดไปวันนี้นะครับรายการของเราจะมาเล่าข่าวนะครับแล้วก่อนจะไปเล่าข่าวกันก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand กันไปด้วยแล้วกันนะครับตามนี้เลยครับไปดูที่ข่าวแรกกันก่อนเลยผมอ่านแบบนี้มา 3-4 เดือนแล้วท่านผู้ชมฮะเกม Valorant การสรุปผลการแข่งขัน VCT 2024 Master Shanghai ครับแม่งสรุปกันทุกวันทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์แข่งกันทุกตลอดกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดเลยนะครับสำหรับการแข่งขัน VCT 2024 Master Shanghai ครับที่ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงรอบเพลย์ออฟกันแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ไม่ได้รับชมหรือไม่ว่างนะครับก็มารับชมไปพร้อมกันกับผมณตอนนี้เลยนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผลการแข่งขันรอบเพลย์ออฟมาย้อนดูผลการแข่งขันในวันจันทร์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับซึ่งเป็นจันทร์ที่แล้วเนาะเป็นการแข่งขันในรอบ Swiss Stage ในวันสุดท้ายมีแข่ง 2 คู่ด้วยกันนะครับคู่แรกเป็น FunPlus Phoenix เจอกับ Heretics ครับซึ่งในเกมนี้ทั้ง2ทีมต่างงัดไม้เด็ดของตัวเองออกมาแต่สุดท้ายเป็น Heretics ครับที่เฉือนเอาชนะไปได้2-1 แผนที่และเป็นทางทีม Heretics คว้าชัยไปก่อนใน Sunset 13-4 แต่ในโรตัสครับทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างเจ้าภาพอย่างประเทศจีนครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆเอาชนะไปได้ 13-6 ตามตีเสมอ 1-1 แผนที่ได้สำเร็จจนต้องไปวัดในแผนที่ Decider Map หรือแผนที่ตัดสิน Icebox ซึ่งแผนที่นี้ต่างเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมครับทั้งบุกทั้งกันนะครับแต่ต้องบอกฮะว่าสุดท้ายมาเสมอกันที่ 12-12 ต้องต่อเวลาพิเศษ overtime แต่สุดท้ายเป็นฝั่ง Heretics ครับที่สามารถเอาชนะแบบหืดจับไปได้ 17-15 ปิดเกมพร้อมตบเท้าเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้สำเร็จส่วน FunPlus Phoenix พวกเขาต้อง อย่าเรียกว่าตีตั๋วกลับบ้านมันอยู่จีนอยู่แล้วเรียกว่าไม่ต้องตีตั๋วฮะเดินทางกลับบ้านก็พอคู่ต่อมาครับเป็นทาง FUT esports ครับปะทะกับ Leviatán ครับโดยผลการแข่งขันในเกมนี้ต่างทำแฟนๆอ้าปากค้างไปกันเป็นแถบๆเลยครับเพราะทาง FUT esports พวกเขาโชว์ฟอร์มได้เหนือกว่านะครับเอาชนะทีม Leviatán ไปได้ 2-1 แผนที่โดยเป็นทาง FUT esports เนี่ยเปิดเกมมาได้แบบดุดันไม่เกรงใจใครแบบพิกิตโทนไล่ถล่มไปแบบ Sunset 13-1 แต่ในโรตัสครับทีม Leviatán ครับไม่ยอมง่ายๆนะครับนำโดยแอสปาร์ครับสามารถพลิกกลับมาชนะ 13-11 และตามตีเสมอจนสำเร็จนะครับจนต้องชี้ชะตากันที่ด่านบายและเป็นทาง FUT esports ครับที่เล่นเกมรับได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 13-11 ปิดเกมผ่านเข้ารอบตามทีม Heretics ไปได้สำเร็จส่วน Leviatán พวกเขาทำได้ดีมากๆแล้วแต่ก็ยังดีไม่พอที่จะเข้ารอบต่อไปครับและหลังจากจบแมตช์สุดท้ายนะครับทางผู้จัดได้นำแชมป์ทั้ง4ลีกครับมาจับฉลากเพื่อหาอันดับทีมที่จะได้เลือกคู่แข่งขันที่อยากจะเจอก่อนซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของการแข่งขันในครั้งนี้ที่เป็นรูปแบบใหม่โดยทีมแรกที่ได้เลือกก่อนคือ Paper Rex ฮะแชมป์จาก pacific ครับพวกเขาเลือกคู่แข่งเป็น G2 eSport ทีมต่อมาครับเป็นทางกองโจร Hundred Thieves ครับเป็นแชมป์จากโซน NA หรือ North America นะครับพวกเขาเลือกเจอ FUT eSport ครับส่วนอันดับที่ 3 ครับเป็น EDG เจ้าภาพครับแชมป์จากลีกจีนครับหรือ Edward Gaming เนี่ยพวกเขาเลือกเจอทีม Heretic ครับและทีมสุดท้ายนะครับคือทีมที่ดวงซวยที่สุดนะครับไม่ได้เลือกเขาแล้วครับ ก็เหลือใบสุดท้ายแล้วนะครับนั่นคือ Fnatic แชมป์ยุโรป พวกเขาไม่มีสิทธิ์เลือกต้องเจอกับ Gen G eSport รองแชมป์จาก Pacific League นั่นเองนะครับ การรายงานผลรอบ Swiss Stage วันสุดท้ายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็แล้วก็ผลการจับฉลากผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เรามาดูการแข่งขันในรอบ Play Off กันบ้างครับ เริ่มต้นกันในวันพฤหัสครับมี 2 คู่เช่นเดิมเลยนะครับตั้งแต่บ่าย 3 เป็นต้นไป คู่แรกครับเป็นทาง Hundred Thieves ครับปะทะกับ FUT eSport โดยเกมนี้เป็นทาง Hundred Thieves ครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นเอาชนะทีมดังจากตุรเคียครับไปได้อย่างรวดเร็ว 2 แผนที่รวดครับด้วยสกอร์ 13-2 Icebox และ 13-5 ใน Bind ปิด job ตบเท้าเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จ พร้อมส่ง FUT eSport ลงสู่สายด้านล่างครับ คู่ต่อมาครับเป็นทาง Fnatic ครับแชมป์จากยุโรปโคจรมาเจอกับทีม Gen G eSport รองแชมป์จาก pacific โดยเกมนี้ทั้ง 2 ทีมสู้กันได้อย่างสูสีมากๆ สมเป็นบิ๊กแมตช์นะครับแต่สุดท้ายเป็น Gen G eSport ที่เหนือกว่าแซงเอาชนะไปได้ 2-1 แผนที่ โดยเป็นทาง Fnatic เนี่ยเอาชนะไปได้ในโลตัส 13-10 ซึ่งเป็นด่านเก่งของทาง Gen G ซะด้วย แต่ใน Bind ครับในแผนที่ที่2เนี่ย Gen G สามารถทวงคืนชัยชนะได้ตามตีเสมอเป็น 1-1 จนสุดท้ายครับต้องไปชี้ชะตาหาผู้ชนะกันที่ด่านบีชซึ่งเป็นแผนที่เก่งของ Fnatic แต่ผลการแข่งขันกลับตาลปัตรครับ เพราะเป็นทาง Gen G ที่เฉือนเอาชนะแชมป์จากยุโรปไปได้ 13-11 ปิดเกมไปได้ พร้อมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปพบกับ Hundred Thieves ครับ ส่วน Fnatic ครับพวกเขาต้องตกไปอยู่สายด้านล่าง และต้องไปพบกับ FUT eSport ต่อไปนั่นเอง คู่ต่อมาครับเป็นวันศุกร์กันบ้างฮะคู่แรกเป็น Paper Rex แชมป์จาก pacific ปะทะกับ G2 eSport ครับซึ่งผลการแข่งขันในคู่นี้ครับต้องบอกว่าคนดูช็อกพอสมควรเลยแหละครับ เพราะเป็นทาง G2 eSport ที่สามารถเอาชนะไปแบบเหนือความคาดหมาย 2-1 แผนที่โดยเป็นทาง Paper Rex ออกสตาร์ทได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ใน Split 13-7 และวันนั้นเนี่ยท่านผู้ชมทุกท่านคงคิดว่า Paper Rex จะชนะเอาแบบง่ายๆแล้วครับแต่เป็นทาง G2 eSport ครับในด่านโลตัสพวกเขาเตรียมแผน retake มาได้ดีครับคือต้องบอกเลยครับว่าในแผนที่โลตัสเนี่ย Paper Rex เนี่ยเข้าโจมตีใน bomb site ในการบุกเนี่ยได้เกือบ 100% นะครับและได้วางเกือบ 100% เลยก็ว่าได้ แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับดันออกไปตายกันหมดครับ G2 เขาไม่ได้เรียกว่า retake ฮะเขาเรียกว่ายืนอยู่เฉยๆแล้วก็ทาง Paper Rex ดันออกมาตายทำให้ G2 เนี่ยเอาความผิดพลาดของ Paper Rex ในจุดนี้ครับชนะไปได้ 13-10 ตามตีเสมอ 1-1 แผนที่ครับจนต้องไปวัดในแผนที่ Bind ครับและสุดท้ายครับ G2 eSport ที่ยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับเล่นเกมบุกได้ดีมากๆส่งของเข้าโจมตีกันได้อย่างเฉียบขาดจนเอาชนะไปได้ 13-5 ปิดเกมผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ พร้อมส่งทีมขวัญใจมหาชนลงสู่สายล่างครับคู่ต่อมาเป็นทาง Edward Gaming ปะทะกับ Heretic ครับและต้องบอกว่าผลการแข่งขันในแมตช์นี้ทำคนดูช็อกไม่แพ้แมตช์ที่แล้วเลยแหละครับเพราะเป็นทางทีม Heretic ครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีกว่าแบบผิดหูผิดตา ไล่ถล่มเอาชนะทีมขวัญใจเจ้าบ้านไปได้ 2 แผนที่รวดด้วยสกอร์ 13-6 ใน Sunset 13-3 ใน Split ปิดเกมผ่านเข้ารอบต่อไปไปพบกับ G2 eSport ได้สำเร็จ และชัยชนะในแมตช์นี้ของทีม Heretic ยังทำให้พวกเขาเป็นทีมเดียว ที่สามารถเอาชนะตัวแทนจากทีมจีนได้ทั้ง 3 ทีมครับต้องบอกว่าตบเจ้าบ้านไม่พักเลยไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับทีม Heretic ต่อมามาดูผลการแข่งขันในวันเสาร์กันบ้างนะครับโดยวันนี้ครับจะเป็นการแข่งขันในสายด้านล่างนะครับซึ่งทีมไหนแพ้ จะต้องตกรอบเลยครับคู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมจากยุโรปครับโดยเป็นทาง Fnatic ปะทะกับ FUT esports โดยเกมนี้เป็นทาง FUT esports ครับที่เดินยิงได้อย่างดุดันครับและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอมากกว่าจนเอาชนะแชมป์จากยุโรปไปได้2-1 แผนที่โดยเป็นทาง Fnatic เนี่ยเริ่มเกมได้ดีครับออกนำไปก่อนใน Split 13-5 ต่อมาในโรตัสครับทาง FUT esports เล่นเกมบุกได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 13-8 ตามตีเสมอ 1-1 แผนที่ได้สำเร็จจนต้องไปวัดกันที่ Ascent ด่านที่ต้องบอกว่าวัดคมกันสุดๆซึ่งผลการแข่งขันในแผนที่นี้เหนือความคาดหมายมากๆครับเพราะเป็นทาง FUT esports ที่ไล่ต้อน Fnatic อยู่ฝั่งเดียวจนเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย 13-3 ปิดเกมนะครับและหนีตายได้สำเร็จสำหรับ FUT esports ส่วนทีม Fnatic นะครับพวกเขาทำผลงานไม่ได้ตามเป้านะครับและต้องกลับบ้านครับซึ่งทางผู้เล่นภายในทีมนะครับก็ต่างรู้สึกแย่กับผลการแข่งขันครั้งนี้อย่างแน่นอนแหละครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับที่รู้สึกผิดหวังนะครับก็อย่าไปต่อว่าผู้เล่นเลยนะครับเปลี่ยนเป็นให้กำลังใจกันดีกว่านะครับสำหรับแฟนคลับ Fnatic คู่ต่อมาครับเป็น Paper Rex ครับปะทะกับ Edward Gaming หรือ EDG ต้องบอกเลยครับว่าเจอกันจนเบื่อแล้วสำหรับคู่นี้นะครับเพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 แล้วผัดกันแพ้ผัดกันชนะกันมาบ้างนะครับและครั้งนี้ครับต้องเผชิญหน้ากันในเดิมพันที่แพ้ตกรอบเลยครับและคราวนี้ครับ Paper Rex ครับล้างแค้นจากความพ่ายแพ้ใน Masters Madrid ได้สำเร็จเอาชนะทีมขวัญใจเจ้าบ้านไปได้ 2 แผนที่รวด 13-11 ใน Bind และ 13-6 ใน Sunset ปิดเกมพร้อมส่ง EDG ตกรอบครับและทำให้การแข่งขันในตอนนี้ไร้ทีมเจ้าบ้านจากประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาต่อกันในวันอาทิตย์กันบ้างครับท่านผู้ชมครับโดยเป็นการแข่งขันในด้านสายบนคู่แรกเป็น Hundred Thieves เจอกับ Gen G eSport ซึ่งเป็นแมตช์ที่แฟนๆต่างรอคอยกันแล้วครับและสู้กันถึง 3 แผนที่แน่นอนแต่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะมันเป็นทาง Gen G eSport ที่เตรียมแผนตั้งรับมาได้ดีจนเอาชนะไปได้ 2 แผนที่รวดครับ 13-10 ใน Icebox และ 13-10 ใน Ascent ปิดจ็อบผ่านเข้ารอบต่อไปพร้อมส่งเหล่ากองโจรลงสู่สายด้านล่างคู่ต่อมากันบ้างดีกว่าเป็นทาง G2 eSport ปะทะกับ Heretic โดยเกมนี้เป็นทาง G2 eSport ที่เกือบหลับแต่กลับมาได้ สร้างปาฏิหาริย์ครับพลิกกลับมาเอาชนะทีม Heretic ไป 2-1 แผนที่โดยเป็นทางทีม Heretic ที่เปิดเกมมาได้ดีกว่าออกนำไปก่อน 13-7 ใน Icebox และในแผนที่ที่ 2 ครับ Ascent ครับ G2 เนี่ยเกือบจะพลาดแล้วนะครับเพราะครึ่งเวลาแรกครับท่านผู้ชมครับทาง Heretic เนี่ยนำอยู่ 10-2 นะครับซึ่งใครเห็นก็ว่าแพ้นะฮะแต่ G2 บอกไม่ฮะพวกเขาไล่มาทีละ win ทีละ win จนสุดท้ายพลิกเอาชนะ 13-11 จนต้องมาวัดกันที่โรตัสซึ่งดูเหมือนสมาธิของทีม Heretic จะแตกกระเจิงแล้วแหละครับและฟอร์มหลุดไปเรื่อยๆเลยซึ่งสวนทางกับทาง G2 ครับที่มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมทีมเวิร์กมาเต็มแน่นเลยสุดท้ายเป็น G2 eSport ปิดเกมไปได้ 13-4 ผ่านเข้ารอบไปพบกับ Gen G eSport ได้สำเร็จและส่ง Heretic ไปหนีตายที่สายด้านล่างนะครับจบไปแล้วครับสำหรับการรายงานผลการแข่งขัน Masters Shanghai ที่กำลังดำเนินเข้าสู่ช่วงสุดท้ายในการแข่งขันกันแล้วนะครับสุดท้ายทีมไหนจะคว้าแชมป์มารอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันซึ่งวันนี้วันจันทร์นะครับก็มีการถ่ายทอดสดด้วยเวลา 3 โมงเย็นเป็นต้นไปก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับแกไม่รอดแน่คนไทย คน toxic ไม่ใช่ Riot เนี่ยเตรียมพัฒนาระบบแบนผู้เล่น toxic ครับกูรอมานานแล้ว กูเจอ GG Easy ทุกวัน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทางแอนนาดอนรอนนะครับหัวหน้าสตูดิโอ Valorant นะครับได้ลงคลิปวิดีโอเผยถึงสิ่งที่พวกเขาจะทำเพื่อขจัดปัญหา toxic ภายในเกมได้ดีและรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยมีดังต่อไปนี้ครับ 1 ฮะ เปลี่ยนนโยบายการแบนใหม่ โดยจะเปลี่ยนภายใน 30 วันข้างหน้านี้ครับ 2 ครับ บทลงโทษใหม่ที่จะมาพร้อมกับการแบนฮาร์ดแวร์ของผู้เล่น toxic 3 ฮะสนับสนุนการกดรายงานด้วยตนเองมากขึ้น 4 ครับ กระจายระบบแบนผู้เล่น toxic จากการตรวจจับเสียงไปสู่ภูมิภาคอื่นๆ โดยในตอนนี้มีการทดลองใช้แค่ในภูมิภาค NA เท่านั้น และข้อสุดท้ายครับ ระบบจะบันทึกประวัติผู้เล่นที่มีพฤติกรรม toxic อย่างต่อเนื่อง และถ้าคนกลุ่มนี้โดนรายงานเพียงแค่ครั้งเดียว จะปลิวทันทีครับโอ้โห ยอดสมัครคนไทยลดลงเยอะแน่นอน ผมบอกเลย ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับท่านผู้ชมครับว่าการอัปเดตในครั้งนี้ของ Valorant จะกำจัดปัญหา toxic ภายในเกมได้ดีแค่ไหน แต่ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับ ต้องบอกนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ให้บริการเกมในทุกๆเกมเนี่ยคงไม่ได้อยากให้ใครมา toxic กันในเกมนะครับ เพราะว่าเราเคยมีตัวอย่างที่ไม่ดีมาแล้วนะครับ ใครหลายคนเข้าไปเล่นแล้วมาเจอปัญหาแบบนี้บางคนถึงขั้นเลิกเล่นนะครับท่านผู้ชม มันทำให้เสีย CU หรือยอดผู้เล่น เพราะฉะนั้นเนี่ย Riot Games ก็เลยออกนโยบายนี้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ toxic อยู่ฮะ toxic ต่อไปครับ มึงจะได้โดนแบนข่าวต่อมากันบ้างดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ ยังอยู่กับเกม Shooting นะครับ แต่เป็น CS2 กันบ้างครับ G2 Esport ผงาดคว้าแชมป์ Intel Extreme Master Dallas 2024 ครับ จบลงไปสดๆ ร้อนๆเลยนะครับสำหรับการแข่งขัน Intel Extreme Master Dallas 2024 ครับ ที่จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมเคเบรีฮัตชิสันนะครับ เมืองดัลลัสประเทศสหรัฐอเมริกาครับ โดยคู่ชิงชนะเลิศครับ เป็นการปะทะกันระหว่างทีม Vitality ผึ้งเหลืองนะครับ เจอกับ G2 Esport ตัดสินกันในรูปแบบ Best of 3 ครับ ซึ่งทาง G2 Esport ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ ได้ใช้ Stand-in ผู้เล่นจากโซนเจ้าภาพอย่าง Stewie 2K นะครับ ลงแข่งขันอีกด้วย เรียกเสียงเฮจากคนดูได้เยอะเลยทีเดียวเลยครับ แผนที่แรกครับ Inferno ครับซึ่งเป็นทาง G2 Esport เป็นฝ่ายเลือกมาทั้ง 2 ทีมสู้กันได้อย่างสูสีครับต้องบอกว่าผลัดกันชนะ ผลัดกันแพ้กัน win ต่อ win จนต้องไปตัดสินในช่วง overtime แต่สุดท้ายไปทาง G2 Esport ที่นิ่งกว่ากับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 19-16 ปิดเกมออกนำไปก่อน 1-0 แผนที่ แต่เดอะแบกของเกมนี้ครับต้องยกให้หนุ่มน้อยโมเนซี่ครับที่กดไปคนเดียว 32 kill โคตรโหดท่านผู้ชมเอ้ยมาต่อกันในแผนที่ที่ 2 อย่าง Anubis ครับเป็นทางทีม Vitality เลือกมาบ้างครับเปิดเกมมาทั้ง2ทีมเล่นดึงจังหวะเล่น control map ต่างฝ่ายต่างเล่นรัดกุมกันมากๆ เกมนี้ตึงเหมือนเดิมเลยฮะท่านผู้ชมครับ ต้องไปตัดสินในช่วงต่อเวลาพิเศษอีกแล้วครับ ซึ่งรอบสุดท้ายเป็นทาง Vitality สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 16-13 ตามตีเสมอ 1-1 แผนที่ได้สำเร็จครับ มาถึงแผนที่ตัดสินกันบ้างครับ ตัดสินกันในด่าน De-Nuke ครับซึ่งทั้งคู่สู้กันแบบไม่มีใครยอมใครครับ ยิงกันได้เดือดมากๆ จบครึ่งเวลาแรกไปที่ 6-6 แต่พอสลับฝั่งมาครับกลายเป็น G2 Esport ตั้งรับได้เหนียวแน่นมากๆครับสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 13-8 ปิด job ไปคว้าแชมป์ไปได้ด้วยสกอร์รวม 2-1 แผนที่ รับเงินรางวัลไป 100,000 เหรียญ US ดอลลาร์หรือประมาณ3ล้าน6แสนบาทไปครองครับ พร้อมคว้าตั๋วเข้าไปเล่นในรายการ IEM Cologne 2024 อีกด้วย โดยผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือ MVP ของรายการนี้ตกเป็นของเจ้าหนูโมเนซี่นั่นเองครับ ที่รายการนี้โหดมาก ๆ แบก G2 จนเป็นแชมป์ครับ ส่วน Stewie2K ครับกลายเป็นผู้เล่นจากโซน NA คนแรกที่คว้าแชมป์ในระดับเมเจอร์ได้ในรอบ 4 ปีกว่าๆอีกด้วยครับ สุดยอดขนาดนี้ขนาด stand-in นะเนี่ยท่านผู้ชมไม่รู้จะได้เล่นตัวจริงเลยหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆชาว CS2 ครับ ติดตามกันต่อด้วยสำหรับการแข่งขันรายการหน้าถ้ามีข่าวเกี่ยวกับเกม CS2 ตัวผมเองไม่พลาดแน่นอนครับ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับมาอยู่กับเกม mobile กันบ้างกับ PUBG Mobile ครับได้แชมป์แล้วสำหรับการแข่งขัน PMSL SEA Summer 2024 ที่ Imperial World สำโรงครับ จบไปแล้วครับสำหรับการแข่งขัน PMSL SEA Summer 2024 ครับที่ได้ดำเนินความสนุกมาเกือบ 1 เดือนเต็มๆแล้วครับและยิ่งพิเศษกว่าเดิมครับเพราะในครั้งนี้การแข่งขันได้ถูกจัดขึ้นที่ประเทศไทยครับที่ Imperial World สำโรงนั่นเองจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยทีมที่คว้าแชมป์ไปครองครับได้รับเงินรางวัล1ล้าน6แสนบาทไปครองนั่นก็คือทีม Boom Esport จากประเทศอินโดนีเซียครับ พวกเขาโชว์ฟอร์มแกร่งครับ คว้าไก่มาได้ถึง 3 ครั้ง ทำคะแนนได้มากกว่า 200 คะแนน และนอกจากนั้นอันดับ 1-5 จะได้รับสิทธิ์การเข้าแข่งขัน PUBG Mobile World Cup 2024 และ PUBG Mobile Regional Clash 2024 โดยทีมที่ได้ไปมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 หรือแชมป์ครับ คือ Boom Esport อันดับที่ 2 ครับ d s a v i e ครับ อันดับ 3 ครับ Yoodo Alliance ครับ อันดับ 4 ครับ Talon Esport และสำคัญมาก ๆ ครับ วันนั้นเนี่ยที่ Imperial World สำโรงนะครับ ต้องบอกว่าเสียงกรี๊ดเนี่ยต้องบอกให้กำลังใจพวกเขามาก ๆ อันดับที่ 5 เป็นทีมจากประเทศไทยครับ นั่นคือ Vampire Esport นั่นเองครับ ต่อให้ไม่ได้แชมป์แต่ก็ได้โควต้าการแข่งขันต่อนั่นเองครับสำหรับ Vampire ส่วนตัวแทนจากประเทศไทยอีก 4 ทีมที่เหลือนะครับต้องบอกว่าพวกเขาพยายามสู้กันได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับซึ่งจบอันดับดังต่อไปนี้ครับทีม The Infinity ครับจบอันดับที่ 9 ครับคว้าไก่ไปได้ถึง 3 ครั้งครับมี 108 คะแนน ต่อมาเป็น FaZe Clan ครับจบอันดับ 11 มี 107 คะแนน ต่อมาเป็นทีม NKT จบอันดับ 15 มี 69 คะแนน และสุดท้าย XERXIA จบอันดับ 16 ครับ มี 48 คะแนน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปแชมป์และทีมที่คว้าตั๋วไปแข่งขัน PUBG Mobile World Cup 2024 และ PUBG Mobile Regional Clash 2024 สุดท้ายตัวแทนจาก SEA ครับจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในเวทีระดับโลก โดยเฉพาะ Vampire Esport คงต้องรอเชียร์รอติดตามกันต่อเนื่องแหละครับ ช่วงแรกของรายการข่าว esports หมดไปแล้วท่านผู้ชมครับค่อนข้างแน่นตับเลยทีเดียวไปที่ช่วงที่ 2 ของรายการการโยกย้ายตัวผู้เล่นกันบ้างกับข่าวแรกครับกับ valorant RRQ หรือ Rex Requiem Keon สังกัดจากอินโดนีเซีย ปล่อยตัว flipzjder ออกจากทีมครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางทีม Rex Requiem Keon ครับได้ประกาศปล่อยตัว flipzjder ครับผู้เล่นมากประสบการณ์ออกจากทีมอย่างเป็นทางการครับหลังจากทีมไปเสริมทัพคว้าตัวมอนเยตนะครับมาจาก Paper Rex ทำให้เขาเสียตำแหน่งตัวจริงภายในทีมไป ส่วนตำแหน่ง IGL หรือ In Game Leader หรือคนสั่งแผนที่ว่างไปนั้น ทางทีมได้มอบหมายให้กับเอสเทล่าครับผู้เล่นชาวเกาหลีใต้ให้ก้าวขึ้นไปเป็นกัปตันของทีมคนใหม่ครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่า RRQ โฉมใหม่นั้นจะมีฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรและหลังจากนี้ flipzjder จะไปลงเอยที่ทีมไหนคงต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับแฟนคลับ RRQ มาที่ข่าวต่อมาสำหรับการโยกย้ายตัวผู้เล่นสัปดาห์ที่แล้วผมอ่านไปว่าเขาพัก Stax แต่ในสัปดาห์นี้ DRX เผยแล้วตัวแทน Stax คือใครครับโดยก่อนจะเริ่มข่าวนี้นะครับต้องเท้าความกลับไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับหลังทีม DRX สังกัด valorant ชื่อดังจากแดนกิมจิได้ประกาศจับ Stax ครับกัปตันของทีมสู่ตัวสำรองพร้อมปล่อยให้เขาสามารถหาโอกาสลงเล่นกับทีมอื่นได้ทันทีจนทำแฟนๆเนี่ยช็อกกันไก่ตาแตกเลยนะครับเพราะผลงานของ Stax เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าย่ำแย่นะครับผลงานของทีมก็ไม่ได้แย่อะไรด้วยครับจึงทำให้แฟนๆเนี่ยต่างเกิดเครื่องหมายคำถาม question mark ในหัวว่าทีม DRX จะดึงใครเข้ามาแทนที่ Stax นั่นเองแต่แล้วพวกเขาก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับต้องสงสัยนานครับทาง DRX ครับได้มีการประกาศดันตัวนะฮะซึ่งเขาเคยดันขึ้นมาแล้วล่วงลงไปแล้วดันขึ้นมาใหม่ฮะนั่นคือแฟลตแบ็กนั่นเองครับหวนกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งเป็นหนที่ 2 หลังจากเจ้าตัวนะครับได้ตัดสินใจพักการแข่งขันไปเนื่องจากประสบปัญหาสภาพจิตใจครับคือต้องบอกนะครับโค้ชของ DRX เนี่ยเคยกล่าวนะครับบนเวทีการแข่งขันเลยครับว่าแฟลตแบ็กเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อนาคตอาจจะเก่งที่สุดในเกาหลีและรายการนั้นนะผมบอกเลยครับ รถทัวร์เติมมันเลี้ยวไปหน้าบ้านไม่พักทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่ฮะตอนนี้ได้กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนะครับโดยการปรับทีมครั้งนี้ของ DRX ครับถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะตัวของ Flashback ก็คุ้นเคยกับทีมดีอยู่แล้วจึงไม่แปลกที่จะดึงกลับมาเป็นตัวจริงแต่ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าใครจะเป็นคนสั่งแผนคนต่อไปและผลงานของ DRX จะดีขึ้นหรือไม่คงต้องมารอติดตามรับชมไปพร้อมกันใน stage 2นะครับแม่น่าสนใจครับเพราะ DRX ในการแข่งขัน stage 1ที่ผ่านมาผลงานดีนะครับต้องบอกว่าไม่แพ้ใครเลยในรอบ group stage ด้วยซ้ำและการปลด Stax ครั้งนี้ต้องมาดูว่าแฟลตแบ็กที่บอกว่ามีปัญหาด้านสภาพจิตใจเนี่ยแล้วกลับมาเล่นแทนในจังหวะที่ฟอร์มทีมกำลังดีเนี่ยสภาพจิตใจถ้าพังอีกสักทีหนึ่งเนี่ยเพอๆกลับมาเล่นไม่ได้ข่าวต่อมาครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าหรือจะเลิกใช้ six man ครับ Talon ปล่อยตัว Lenne ออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยกลายเป็นที่ฮือฮาในวงการ valorant บ้านเราเลยแหละครับหลัง Talon esports ได้ประกาศปล่อยตัว Lenne ครับผู้เล่นมันสมองของทีมอย่างเป็นทางการครับหลังเข้ามาช่วยทีมในช่วงท้ายปี 2023 ที่ผ่านมานั่นเองซึ่งการอำลาในครั้งนี้ต่างทำเอาแฟนๆพากันตั้งคำถามว่าทิศทางของทีม Talon จะเป็นยังไงต่อไปจะเลิกใช้ระบบ six man และดัน SURF ขึ้นมาเป็นตัวจริงอย่างถาวรหรือทางทีมจะยังยึดระบบ six man และไปเสริมผู้เล่นคนใหม่เข้ามาแทนที่นะครับสุดท้ายนะครับเหยี่ยวแดงจะบินไปในทิศทางไหนนะครับคงต้องมารอติดตามข่าวกันนะครับสำหรับ Lenne นะครับออกไปแล้วหรือว่าจะเป็นข่าวที่แล้วที่ผมอ่านคือ Stax เข้ามาแทนหรือเปล่าคงต้องรอติดตามกันครับสำหรับแฟนคลับ Talon esports ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับเขาบอกว่ามาตามโพย NRG ดึง 2 อดีตผู้เล่นกลับสู่ทีม NRG ครับสังกัดชื่อดังแดนมะกันนะครับประกาศดึงตัว 2 อดีตผู้เล่นอย่างซอม และอดีต IGL ของทีมอย่าง FNS ครับกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับหลังมีข่าวลือหลุดออกมาอย่างหนาหูว่าทั้งสองคนได้พักจากการ stream เพื่อไปเข้าฝึกซ้อมกับ NRG อีกทั้งผลงานของทีมชุดเก่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นไปตามเป้านะครับพลาดการมาเล่นรายการใหญ่อย่าง Master Madrid และ Shanghai ติดต่อกันอีกด้วยนะครับโดยผลงานของ FNS และ SOM นะครับพวกเขาสามารถพาทีม NRG และ Optic Gaming ผ่านเข้ามาเล่นในรายการใหญ่ของเกม Valorant และทำผลงานจบอันดับต้นๆของการแข่งขันได้ทุกครั้งครับอีกทั้งยังเคยพาทีมคว้าแชมป์ Master เล็กยาวิกครับจึงไม่แปลกเลยเลยครับที่ทีมจะดึงยอดฝีมือกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งแต่กาลเวลามันหมุนไปนะท่านผู้ชมครับทั้งผู้เล่นและทีมคู่แข่งก็ต่างพัฒนาขึ้นสุดท้าย FNS และ SOM ที่ร้างสนามไปนานกว่าครึ่งปีจะปรับตัวได้หรือไม่คงต้องรอติดตามกันนะครับแม่ FNS กำลังรุ่งเลยนะตามเชียร์ Paper Rex อยู่ Watch Party คนดูระดับ 40,000 ถึง 60,000 คนตอนนี้กลับมาเล่นอีกแล้วสตาร์ทสิครับน้องๆทุกคน รถทัวร์รออยู่ข่าวต่อมาครับมาที่ Valorant ประเทศไทยกันบ้างดีกว่า XERXIA ปรับเปลี่ยนทัพครั้งใหญ่ลุย Split 2 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทาง XERXIA RGS นะครับหรือ XERXIA ลังสิตเกมมิ่งเฮาส์นะครับสังกัด Valorant ชื่อดังที่ประกาศปรับทัพครั้งใหญ่ครับโดยพวกเขาได้ตัดสินใจสร้างเซอร์ไพรส์นำตัว coach ของทีมอย่างเทพกิ๊กนะฮะลงมาเป็นผู้เล่นคนที่ 5 และได้ประกาศเปิดตัว coach คนใหม่อย่างเรนนี่เข้าสู่ทีมพร้อมพ่วงตำแหน่ง Analyst ไปในตัวครับ โดยก่อนที่จะเข้ามารับงานคุมทีม XERXIA นะครับทางเรนนี่เนี่ยเคยเป็น Analyst ครับให้กับทีม MiTH นะครับและในช่วงท้ายปี 2023 นะครับตัวเขาได้รับโอกาสขยับขึ้นไปเป็น Head Coach ให้กับทีม Reckoning ครับ eSport ในประเทศอินเดีย ซึ่งถือว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับการปรับทีมครั้งนี้ครับผลงานของพวกเขา XERXIA จะเป็นยังไงเทพกิ๊กจากการเป็น coach ลงไปเล่นตัวจริง จะเป็นแบบไหน แล้วเรนนี่ครับที่มีประสบการณ์มากมายจากทั้งในไทยและต่างประเทศ จะทำให้ XERXIA .RGS เป็นอย่างไร ติดตามเชียร์กันได้ในซุป Valorant Challenger 2024 Thailand Split 2 บอกเลยสาวก XERXIA ห้ามพลาด และรับชมวันที่ 5 นี้ครับในซุป FPSThailand ครับเอาละครับช่วงที่ 3 ของรายการกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมครับสำหรับข่าวที่เป็นกระแสเขาบอกวันนี้ฮะ คุยกับสัตว์รู้เรื่อง เอาเงินไป 370 ล้านบาท แล้วใครจะวัดว่ารู้เรื่อง จากที่เป็นกระแสในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมากับข่าวเปิดรับสมัครคนคุยกับสัตว์รู้เรื่องครับ โดยมีการตั้งเงินรางวัลให้กับงานวิจัย หรือใครก็ตามที่สามารถหาวิธีที่มนุษย์ จะสามารถสื่อสารกับสัตว์สายพันธุ์ใดก็ได้ขึ้นมา โดยทาง Tel Aviv University นะครับออกมายืนยันแล้วว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเปิดรับสมัครจริงๆนะครับ แต่มีข้อกำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นวิธีซึ่งพิสูจน์ได้โดยใช้หลักการแบบ two-way interspecies communication ครับหรือพูดง่ายๆ คือพิสูจน์ได้จริงๆว่าสัตว์นั้นกำลังคุยอะไรกัน และโต้ตอบรู้เรื่องแบบเข้าใจที่อีกฝ่ายสื่อเหมือนที่มนุษย์คุยกันนะครับ ผมก็สงสัยนะท่านผู้ชมว่าไอ้โปรเจกต์วิจัยนี้มันใครจะเป็นคนวัดว่ามันคุยกันรู้เรื่องวะในเมื่อเราก็ไม่มีทางรู้เรื่องว่าสัตว์มันพูดอะไรอยู่ ซึ่งจากการประกาศนะครับในครั้งนี้นะครับก็ตั้งรางวัลไว้สูงมากๆครับรางวัลใหญ่คือ 10 ล้าน US ดอลลาร์ท่านผู้ชม หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 370 ล้านบาท เพื่อเป็นเงินลงทุนต่อยอดในการวิจัยหรือเชิงธุรกิจ เพราะถ้าใครทำได้สำเร็จก่อนนะครับจะถือเป็นความก้าวหน้าล้ำทางเทคโนโลยีของโลกเลยโหล้ำละมึง ล้ำไปไกลเลยถ้าใครทำได้ผมบอกก่อนเลย งานนี้ผู้จัดนะครับไม่ได้กำหนดอะไรไว้มากครับจะใช้วิธีไหนก็ได้ครับเพื่อพิสูจน์ถึงการสื่อสารกันได้จริงถอดรหัสสิ่งที่สัตว์สื่อสารกันออกมาได้ หรือจะใช้เทคโนโลยีระดับ AI มาช่วยประมวลผลยังไงก็ได้ แต่ดูเหมือนว่าทางผู้จัดจะตั้งรางวัลไว้สูงเพื่อดึงดูดให้คนมาแข่งขันกันนี่แหละครับแต่ถ้าใครทำสำเร็จก่อนนั่นแหละท่านผู้ชมเงินหลักร้อยล้านกำลังรออยู่สำหรับใครที่สนใจสามารถไปสมัครกันได้นะครับส่วนคนไทยเราไม่น่าจะหายากครับเพราะเชื่อมจิตยังมีเลยนะเอาคดีให้กูแล้ว อาจยังไม่เคยลองสื่อกับสัตว์นะ เอาละฮะไปลุยคว้าเงินรางวัลล้านกันดีกว่าถ้าเชื่อมจิตยังทำได้คุยกับสัตว์ว่าไม่ใช่เรื่องยากนี่คือข่าวทั้งหมดรายการโม้ให้ฟังครับก่อนจากกันไปเหมือนเดิมครับมาสรุปสัปดาห์นี้กันหน่อยว่ามีการแข่งขัน e-sport อะไรกันบ้างครับมาดูที่อันแรกกันก่อนเลยครับท่านผู้ชมครับสำหรับการแข่งขันนะครับรู้แชมป์แล้วสำหรับสัปดาห์นี้สำหรับ Master Shanghai ครับกำลังเข้มข้นและดุเดือดกันเลยแหละครับท่านผู้ชมครับสำหรับการแข่งขัน Master Shanghai ที่ได้ดำเนินมาถึงโค้งสุดท้ายและในสัปดาห์นี้เรารู้กันแล้วแหละครับว่าแชมป์ Master Shanghai จะตกเป็นของทีมไหนและมาจากประเทศอะไรและโซนอะไรครับจะใช่ทีมที่พวกคุณติดตามกันไหมห้ามพลาดการรับชมเด็ดขาดครับโดยวันนี้ครับวันจันทร์ครับจะมีการแข่งขัน2คู่ด้วยกันครับเป็นการแข่งขันในด้านสายล่างครับอย่าง Hundred Thieves ปะทะกับ Paper Rex ครับส่วนคู่ต่อมาครับทีม Heretic ปะทะกับ FUT Esports เมื่อการแข่งขันในวันจันทร์จบลงนะครับจะมีการหยุดพักสักพักหนึ่งนะครับและกลับมาแข่งขันกันอีกในวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นเองสำหรับช่องทางการติดตามการรับชมทุกท่านสามารถรับชมได้ที่ทุกช่องทาง Official ของเกม Valorant ได้เลยนะครับบอกเลยสนุกแน่นอน APAC จะนำแชมป์กลับบ้านได้หรือไม่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับอยู่กับเกม PUBG กันบ้างเขาบอกว่าเตรียมรับความสนุกต่อเนื่องกับ PUBG Global Series ครั้งที่ 4 ครับเตรียมระเบิดความมันกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแข่งขัน PUBG ครับรายการที่มีชื่อว่า PUBG Global Series ครั้งที่ 4 โดยจะถูกจัดขึ้นที่เมืองชางไห่ประเทศจีน เช่นเดิมครับโดยจะนำ 24 ทีมชั้นนำของทั่วโลกมาพบกันเพื่อชิงรางวัลรวมกว่า 300,000 เหรียญ US ดอลลาร์ 3 2 1 เพื่อชิงเงินรางวัลรวมกว่า 300,000 เหรียญ US ดอลลาร์หรือประมาณ 10 ล้านบาท ซึ่งการแข่งขันแบ่งเป็น 2 รอบครับ แบ่งเป็นรอบแบ่งกลุ่มและรอบ Grand Final โดยรายการนี้จะมีตัวแทนจากประเทศไทย 4 ทีมด้วยกัน ซึ่ง 4 ทีมนี้อยู่ประเทศจีนอยู่แล้ว อยู่ตั้งแต่ PGS 3 อยู่กันแบบยาวนานอย่าง Daytrade Gaming วารีไทย eSport Armory Gaming และ E Arena อย่าลืมเข้ามาร่วมเชียร์ตัวแทนจากประเทศไทยครับให้คว้าแชมป์กลับมากันด้วยนะครับเพราะการแข่งขันเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เริ่มโดดแรกเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป โดยทุกท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทุกช่องทาง Official ของเกม PUBG ได้เลยครับต้องบอกนะครับว่าครั้งที่แล้วครับ PGS 3 ครับก็จัดที่จีนนี่แหละครับท่านผู้ชม Cerberus Esports คว้าแชมป์ไปเป็นตัวแทนจาก APAC ครั้งนี้ครั้งที่ 4 ครับ จัดที่เซี่ยงไฮ้เหมือนเดิมชางไฮ้เหมือนเดิมก็ลุ้นให้ทีมไทยคว้าแชมป์กันครับ สัปดาห์นี้ท่านผู้ชมครับ ยังอยู่กับเกม Valorant มีอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าติดตามและทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญด้วยเปิดฉากซุป Valorant Challenger 2024 Thailand Split 2 ครับหลังจากติดตามการแข่งขัน Valorant ต่างประเทศมานานนะครับในที่สุดการแข่งขัน Valorant ในประเทศไทยก็กำลังกลับมาเปิดฉากขึ้นอีกครั้งแล้วครับกับการแข่งขันซุป Valorant Challenger 2024 Thailand Split 2 ที่จะนำเอา 6 ทีมชั้นนำจาก Split 1 ครับและ 2 ทีมที่เพิ่งขึ้นมาจากรอบ Promo Match มาประชันฝีมือกันครับ เพื่อหาทีมคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันในรายการ Valorant Challenger 2024 Thailand Ascension Qualify ครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนท่านผู้ชมครับ พอจบ Thailand Split 1 ครับเขาจะมีคะแนน Circuit Point รวมเอาไว้นะครับ หลังจากจบ Thailand Split 2 ครับ ก็จะมี Circuit Point ให้อีก พอจบ 2 ทั้ง 2 Split เนี่ยจะเอาคะแนนมารวมกัน ใครเป็นแชมป์ Split 2 direct ไปเลย ส่วนอันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 ที่มีคะแนนรวม Split 1 Split 2 เยอะที่สุดดีที่สุด จะรวมเป็น 4 ทีมครับ ไปแข่งขัน AQS ซึ่งเป็นงานออฟไลน์ครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ครับจะทำการแข่งขันในวันพุธและพฤหัสวันละ 2 คู่ครับ วันพุธครับ คู่เปิดสนามครับ เป็น XOXO-01 ปะทะกับทีม NKT คู่ที่ 2 ท่านผู้ชมเอ้ย Fullsense แชมป์เก่าครับปะทะกับ Sharper Esport ที่มีการเสริมทัพ ที่หลายคนในวงการ Valorant บอกว่าเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมมากๆ ต้องรอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนวันพฤหัสครับประเดิมคู่แรกครับ MiTH รองแชมป์ครับปะทะกับซานต้าแก๊งนะครับหรือชื่อเก่าคือ Attack All Around ครับ คู่ 2 ครับจะเป็น XERXIA.RGH นะครับปะทะกับบ้านหนองจอกครับ สุดท้ายรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนนะครับก็เลือกติดตามกันได้เลยนะฮะ โดยทุกท่านสามารถเข้ามารับชมการแข่งขันได้ที่ซุปช่องทางของ Valorant_TS และซุป FPSThailand บอกเลยห้ามพลาด เปิดหัวมาสัปดาห์แรกก็น่าดูแล้วครับ นี่คือข่าวทั้งหมดในการโม้ให้ฟังประจำต้นเดือนมิถุนายนครับท่านผู้ชมครับ ก็ฝากติดตาม FPSThailand กันไปด้วยนะครับ ทุกช่องทางดังต่อไปนี้กดติดตามกันไปด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ครับตัวผมเองอ่านชื่อใครผิดนะครับและทีมงานของนายเตรียมข่าวอะไรพลาดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสัปดาห์นี้การแข่งขัน Master Shanghai สุดมันและรวมไปถึง Thailand Split 2 ด้วยที่จะเริ่มในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ แฟนคลับ Valorant ดูกันแบบผมเรียกว่าน้ำตาไหลสัปดาห์นี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ